จะมีรถขี่หรือเปล่าเนี่ยท่านไปทั่วประเทศนะนะ
ใช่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 ครับ
นะ ท่าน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 ต้องเสียสละเป็นอย่างมากแม้กระทั่งตากล้องเราอย่างเงี้ยท่านเป็นผออำเภอเหล่าเสือโก้กเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวจะมีรถขี่หรือเปล่านะครับนะครับ
คือท่านทนายครับต้องฝากเรื่องนี้ให้กับรัฐบาล ผมพูดคำว่ารัฐบาลเลยตั้งแต่ผู้บริหารสูงสุดมานะครับ ไอ้การ อย่างที่ท่านทนายบอก ท่านเป็นรัฐบาลเนี่ยท่านไม่ใช่มีหน้าที่จัดสรรงบไปอย่างเดียว การจัดสรรงบไปดีฮะแต่มันจะมีผลสองอย่าง จัดสรรไปแล้วเกิดการไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่แรกที่เราไปท่านโดนด่านะครับ
ครับมีการทุจริต
มีการทุจริตท่านโดนด่าสร้างความเสียหายกับประเทศชาติ
ครับ
แต่ถ้าท่านจัดสรรไปแล้วแบบนี้ประสบความสำเร็จท่านได้รับความชื่นชม
ครับ
อยู่ที่ว่ารัฐบาลฝากพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับ ท่านต้องการแบบไหน
ใช่
แบบที่หนึ่ง
ใช่
จัดสรรลงแล้วโดนด่า
ครับ
ท่านอาจจะไม่รู้เรื่องของการทุจริตแต่ท่านก็โดนด่าไปด้วยนะครับ
ครับผม
เขาจะมองว่าจัดสรรงบประมาณไปไม่ดูตาม้าตาเรือ
ใช่ โดย โดยเฉพาะงบภัยแล้งจังหวัดละสองร้อยล้านเนี่ยนะครับนี่เป็นจังหวัดที่เป็นโมเดลที่เราทำให้ให้มองเห็นภาคประชาสังคมมองเห็นร่วมกันนะครับ
ครับ
ว่าจังหวัดอำนาจเจริญรับมาสองร้อยล้านเหมือนกับจังหวัดอื่นๆแก้ไขปัญหาภัยแล้งในปีงบสองห้าหกสองนะครับ
ครับ ภัยแล้ง หกสองครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเรามาทำโครงการนี้หกสิบสามล้านหกห้าแสน
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าทำไม่ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีปัญหาอย่างที่ว่า
ครับครับ
แล้วเสร็จปุ๊บนะครับในสถานการณ์บ้านเมืองอย่างนี้นะครับรัฐบาลกำลังกู้เงินจากต่างชาติอีก นะครับจากที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ
อีกจำนวนมหาศาลเป็นล้านล้านเนี่ยนะครับดังนั้น เงินกำลังจะออกมานะครับ
ไฟ
เพราะฉะนั้น ภาคประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะ โครงการองค์การของท่านเนี่ย
ครับ
ได้มีบทบาทในการเข้ามาทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตัวเข้ามาร่วมใน เอฟ เอ โอ เดี๋ยวนี้ทั่วทุก จังหวัด
ครับใช่ครับ
ครับทั่วทุกอำเภอ
ครับ
นะได้ทราบข่าวว่าจะมีการอบรมที่สงขลา
ใช่ครับสงขลาครับ
วันที่เท่าไหร่
วันที่สิบสามครับวันที่สิบสามของภาคเก้าครับ
ภาคเก้านี่ใครเป็นประธานครับ
อ๋อท่านอาจารย์ธนง
เฟือแก้ว
เฟือแก้วครับ
อ๋อทราบว่าคนจะเข้าร่วมเป็นสองร้อย
ว่าเบื้องต้นเนี่ยเบื้องต้นนี่ผมทราบว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้รายงานมาเมื่อสิบวันที่แล้วนะฮะจังหวัดละสามสิบแล้ว
ครับ
แล้วสงขลาเมื่อสิบวันที่แล้วเนี่ยรายงานมาบอกว่าสงขลาประมาณ
อืม
ประมาณไม่ต่ำกว่าห้าสิบแต่ณวันนี้เมื่อวานผมทราบว่าเฉพาะจังหวัดสงขลาจังหวัดเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
ร้อยกว่าคนแล้ว
ครับ
เผลอๆเนี่ยสองร้อยอาจจะไม่อยู่แล้วงานนี้
ทราบว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะมาเป็นประธานเปิดเปิดเปิดการอบรมด้วย
จะมาเป็นประธานเปิดด้วย ใช่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเพราะท่านชอบในเรื่องของการ
ต่อต้านการทุจริต
ปรับต้านทุจริตครับใช่ครับ
ครับ เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ภาคประชาชนกับภาคราชการเนี่ยได้มาร่วมมือกันเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด
ครับ สำคัญท่านทนายครับ เราเอฟ
มีแบตเตอรี่
ไอโอ เราเนี่ย
นี่
แต่ว่า
จะ
แดดออกมา
มีแต่ปุ่ม
ใช้รัฐธรรมนูญสองมาตรา
แดดออกมาน้ำไหลแดดออกมาน้ำไหลแดดออกมาน้ำไหล
ครับ
นะฮะมาตราหก
ครับ
น้ำนั้นมันคือมันขึ้นหังแล้วมันสิไหลอยู่ตลอดค่ะ
สิบสามกับมาตราเจ็ดสิบแปด
ครับ
มาสองมาตรานี้โดยรวมก็คือ
แม่น
แต่ว่าอันนี้เพิ่น
หน่วยงานภาครัฐต้องสนับสนุนเอฟ
หมู่เพิ่นแรงมันก็บ่แรงนำดอกพอดีเพิ่นเฮ็ดทัน
ไอโอ ในการที่จะต่อต้านและชี้เบาะแสการทุจริต
โดยเฉพาะภาคประชาชนอย่างเนี้ย
ใช่
ไผเฮ็ดตัวนี้
นะครับแต่ว่า
ต้องต้องสนับสนุนภาคประชาชนอย่างเอฟไอโอ
ก็โครงการอันเดียวของเกษตร
ถ้า
แต่ใจอยู่ผู้ใดเฮ็ด
หน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนไม่ให้การสนับสนุน
มันเป็นผู้รับเหมาเลยเดี๋ยวนี้
ผู้รับเหมาก็สิ
นะครับมีความผิด
เจ้าเดียวกันมั้ง
นะฮะเพราะว่าถือว่าละเว้น
บ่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 
ของเขาลง
มาตราหกสิบสาม
มันหลายเจ้า
กับ เจ็ดสิบแปด รัฐธรรมนูญเลยนะฮะ
ครับ
เราเล่นอย่างนี้เลยครับเพราะว่าแต่
แต่ว่าแต่ว่าท่านมาท่านต้องใช้เงินของ
อ้วนนั่นแต่ว่าจักซื้อว่าจังได
ของเมีย
ตัวเองใช้เงินของเมียใช่ใช่ใช่แล้วก็เมื่อไหร่ถ้าเมียไม่สนับสนุนก็จะลำบากนะ
ของ
บ่
ฮะ
แต่มาทำงานให้กับประเทศ
หัวหน้า เขาบอก
ให้กับส่วนรวมนะครับผมก็เลยพูดเมื่อเช้ากับท่าน
ใช่ ใช่
หัวหน้ากลุ่มเนี่ยต้อง
ประธานธรรมาภิบาลจังหวัดอำนาจเจริญแลกเปลี่ยนกัน
เปิดได้ตรงนี้ก็ได้อยู่อยู่บ้านก็ก็ได้นะ
ท่านเป็นรองประธานจังหวัดนะครับ
มันบ่ได้มันก็สิเป็น
ท่านนิติพัฒน์ท่านก็ทำมาโดยเงินตัวเอง
อันนี้เพิ่นก็สิให้
แล้วก็ปรากฏทำมาหลายปีแล้ว
มันมีโทร เจ้าของที่นี่ล่ะ
ว่า มันจะมีหัวหน้าหัวหน้ากลุ่มกับเจ้าของที่นี่ก็ได้
ทีนี้ เราก็มองว่าเอ๊ะ แล้วเราทำประโยชน์ส่วนรวมแต่ว่าใช้เงินตัวเองไม่มีงบประมาณนะครับ
การเจ้าของที่เพราะว่ามันต้องดูแลของไผของมัน
คือมันตัวนี้มันเขาเห็นผู้หนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า
หน้าที่จะนำเสนอภาครัฐให้มีจัดสรรสนับสนุนเพราะว่า
เจ็ดคนพื้นที่ไม่น้อยกว่าสามสิบไร่
ท่านเขียนเอาไว้ว่าให้ต่อต้านการทุจริตในกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อันที่ขอ
ส่ง
ครับ
ปีห้าเก้านั่น
เสริมให้ประชาชนส่งเสริมให้ภาคประชาชนแต่ท่านไม่ให้งบประมาณมา
ของพนักงานของ
ใช่
แต่
ของก
ใช่
ท่านเขียนเอาไว้เพื่อให้ใครเพื่อให้ชาวโลกดูว่าเนี่ยพวกผมมี
รมนนั่นบ่ทันได้
ตัวตัวนี้ก็ได้แล้วกรมน
องค์กรตรวจสอบนะแต่ว่าท่านไม่
ใช่
กรมนน่ะ
ให้ข้าวเขากินอ่ะ
ไม่ให้ใครเขากินใช่ครับไม่
อ่า
เห็นว่ากรมนเจ็ดสิบสองกับพัฒนาที่ดินส่งไปน่ะ
ให้ไม่ให้อุปกรณ์ไม่ให้เครื่องมือในการทำงาน
ไม่ให้ค่าน้ำมันรถ
เจ็ดสิบสองบอน่ะ
ใช่
นี่มาตั้งไกลเนี่ย
เขาเอามาลง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พัฒนาที่ดิน
ใช่ครับ
จากกรุงเทพมาจังหวัดอำนาจเจริญ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไปหลายจังหวัดด้วยที่ผ่านมา
ครับ
พัฒนาที่ดินเจ็ดสิบสองบอบ่บ่บ่มันมีของป่านี่มีบ่
นี่ก็ เห็นบอกว่า ค่างวดรถก็หมดไปไปหลายเดือนแล้ว
มีค่ะมีอยู่หน้า อยู่หน้าจอไว้
ครับ
ครับ
กับการทำงานให้กับ
แล้ว
เขาให้
เอ่อประชาชน
องค์กร
แม่ไอ้ตัวตัวเงินนั่น
อันนี้เราไม่ใช่ว่าเรามาเรียกร้องอะไรนะเราทำ
ครับ
เอกสารผ่าน
อยู่แล้ว
ครับเราทำอยู่แล้วแต่
หมดแล้ว
เราทำอยู่แล้ว
เราอยาก เราอยากจะให้
บ่มีกรมทรัพย์จอดอกมีแต่ผู้รับเหมาจอหมด
จะสะท้อนให้เห็นครับว่า
ไอ้ตัวตัวนี้
เรา
การมีส่วนร่วมของประชาชน
การมีส่วนร่วมของประชาชนเราไม่มีงบประมาณจากภาครัฐมาแต่เรา
เดี๋ยวนี้ได้ได้มาอีกหกสิบเก้าแห่งเจาะ
ครับ
ยังทำ
อยู่ในเรืออำนาจนี่
ครับ
แต่
เจาะซื่อๆ
พวก ราชการ
เจาะ
ครับ
ภาครัฐมี
เจาะ
ครับ
เงินเดือนนะฮะมีงบ
ครับ
เจาะ
ประมาณ
มีงบประมาณ
ซื่อๆ
แต่คุณไม่ทำเต็มที่
บ้านนี้
ครับอย่างเนี้ยถ้าเราไม่มาไม่มี
บ้านนี้ไอ้
ถูกต้อง
ใครรู้เลย
เขาจะเอา
ถูกต้อง
สังคมไม่รู้เลย
เขาสิใช้ก่อนน้ำที่
ถูกต้องครับ
นะครับ
ตั้งให้ไอ้ตัวนี้
ถูกต้อง
นะครับอยู่กลางป่า
มันมีหกสิบเก้าบอ
ถูกต้อง
อยู่กลางดงแต่ถ้าถ้าถ้าราชการมานี่ต้องเบิกค่ารถได้เ
กับกับไอ้พัฒนาที่ดินส่งไปนี่ พัฒนาแสง
ถูกต้อง
อารถหลวงมาใช้ด้วย
ถูกต้องครับมีเงิน
มีแล้วลงแล้ว
นะครับ
เดือนอีกต่างหากด้วย
นี่ก็
มีเงินเดือนอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้น
ว่านี่แหละประมาณ สบายลง
ในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เร็วๆนี้
แต่บ่รู้ว่าของป้ามีหรือบ่ซื้อ
ที่
ครับ
หรือบ่
นะครับเรามีสมาชิกอยู่ทั่วทุกจังหวัด
เอกสารที่มันผ่านไปแล้วนั่นว่ามันตรวจผ่านมันอันนี้ก็จังกรมนผลมันสิได้อยู่บ่
ซึ่งผมได้ยินเสียงมาจากทั่วทุกจังหวัด
รุ่นไหนแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ของกรมนรุ่นล่าสุดนี่
นะครับผอ. จังหวัดทั่วทุกจังหวัด นะครับในฐานะผมเป็นนักกฎหมายเป็นทนายและเป็นรองประธานบริหารฝ่ายสืบสวนบอกว่า
ต้อง เจ็ดสิบสองบอนี่มันเขาก็ลงพัฒนาที่ดินหมดเลย
เอฟไอ
แม่น
โอ ขอร้อง
เออเงินเขาโอนมานี่เงินตัวนี้เจ็ดสิบสองบอได้แน่นอน
เข้าไปมีส่วนร่วมในการนำเสนอ
ของพัฒนาที่ดิน
การทำงานของ
บ่แม่นของกรมนนั่นแหละเขาให้เขาบ่ให้กรมนเฮ็ดซุมื้อนี่เข้าใจแล้วบ่บัด
องค์การภาคประชาชนเนี่ย ให้ดูแลในเรื่อง
ขอโครงการไปเจ็ดสิบเจ็ดบอ
ความเป็นอยู่การทำงานของเขาด้วย
ครับ
นะครับเพราะเขารักษาผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองเ
กรมนนั่นผ่านเจ็ดสิบสองบอ
ใช่
ขาฝากไว้กับท่านผู้นำท่านประธาน
เออนั่นน่ะตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะได้
มันสิได้อยู่แม่นบ่
บริหารดรก้องภพ
ครับผมก็ฝากไว้กับ
ได้ตัวนั้นน่ะได้
ได้ก็พอดีเขาแล้วเนาะสิสิบเจ็ด
ทาง รัฐบาลด้วยนะครับว่า
แม่น
แต่ว่าจอไว้
ท่าน น่าจะมีการส่งเสริมให้กับภาคประชาชนที่ที่ทำงานกันจริงเพราะเขาไม่มีส่วนร่วม
เข้าไปมีส่วนร่วม ในสสร
ในสสรใช่ในการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้เพราะว่าเราสามารถสะท้อน
ครับ
สะท้อนสะท้อนภาพของความเดือดร้อนของประชาชนได้จริง
ครับ ครับ อย่าอย่าล็อกสเปค
ใช่ <laughs> อย่าล็อกสเปค
ครับ อย่าล็อกสเปคนะครับเพราะสสรที่ผ่านมาหลายฉบับแล้วเราก็เห็นแก้ไขโดยใช้ระบบสสร
ครับ ครับ
แต่ในท้ายที่สุด
มีการล็อกสเปค
ก็แก้ไขปัญหาประเทศไม่ได้เพราะประชาชนไม่มีส่วนร่วม
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าอย่างผมผมมีประสบการณ์ผมเคยถูกคัดเลือกให้เป็นสสรจังหวัดแล้ว
ครับ
แต่เวลาที่จะไป เป็นผู้ร่วมร่างรัฐธรรมนูญเขาไปให้สสในสภาเป็นคนคนเลือก
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่ใช่คนของพรรคการเมืองเขาก็ไม่เลือก
ไม่ได้ ใช่ครับ
ครับภาคประชาชนก็เลยตกกระป๋อง
ใช่ครับ
นะครับดังนั้น การตั้งกติกาใหม่ในการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ขอให้เปิดกว้าง
ครับ
นะครับแล้ว เอฟ เอ โอ ก็ต้องเรียกร้อง
เรื่องเรียกร้องเขามีส่วนร่วมเพราะถามว่าทุกวันนี้เราไม่ได้เป็นอะไรเราใช้เงินตัวเองเรายังทำเลย
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะในเมื่อถ้าเรามีบทบาทมากกว่านี้
ครับ ครับ
มีหน้าที่มากกว่านี้วันนี้เราทำในฐานะประชาชน
ครับ ครับ
นะเรายังทำกันมีสมาชิกเครือข่ายทั่วประเทศทุกคนออกตังค์กันหมดครับทั่วประเทศมาอบรมมาอะไรทุกคนออกตังค์แม้แต่เนี่ยฮะทุกคนซื้อหมด
ครับ ครับครับครับ ครับ ครับ
จัดการเองกันเองหมดเลยไม่มีงบที่ไหน
ครับ ทำงานแต่ละครั้งแทบจะขาดขาดทุนทั้งนั้น
มันขาดทุนอยู่แล้วครับทุกครั้งขาดทุนแม้แต่เริ่มคิดก็ขาดทุน
ขาด จัดอบรมจัดอบรมก็ขาดทุน
ใช่แต่ทีนี้ทีนี้ก็เลยอยากจะให้เห็นว่าขนาดเรา ไม่มีงบประมาณ
ครับ
เราไม่มี ทุน
ครับ
เรายังทำขนาดนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีงบประมาณเรามีบทบาทตามหน้าที่ที่รัฐส่งเสริม
ครับ ครับ
นะครับเราเชื่อว่าเราสามารถทำได้มากกว่านี้
ให้เรามีแรงหน่อย
ให้เรามีแรงใช่ใช่
ครับ ไม่ใช่ว่าเขียนไว้ว่าประเทศเรามีองค์กรภาคประชาชนส่งเสริมไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่เขาไม่มีแรงจะเดินอ่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเขาจะทำงานได้ไงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ครับผม ขอขอบคุณมากนะครับในวันนี้ที่ท่านประธานบริหารท่านดรก้องภพได้เดินทางมา สำรวจนะครับสืบสวนสอบสวน ตามแนวทางของธรรมาภิบาลจังหวัดอำนาจเจริญได้ สอดส่องเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ เอฟ เอ โอ ซึ่งเป็นภาคประชาชนทำงานควบคู่กันกับธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับซึ่งธรรมาภิบาลจังหวัดนี่ก็เหมือนกันไม่มีงบประมาณเหมือนกัน
ครับ
นะครับได้มาทำงานร่วมกันก็วันนี้เราเดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปอีกนี่เป็นจุดที่สองนะครับ
อ๋อครับผมได้ครับ
เราเปรียบเทียบกันแล้วสำเร็จกับไม่สำเร็จ
ครับ
เดี๋ยวจะมีหน่วยงานอื่นอีกเราจะไปดูนะครับ
ครับ ครับ
เราอาจจะไปดูของชลประทานบ้างเป็นยังไง
ครับอันนี้อันนี้อ่าหนึ่งโครงการหนึ่งงบประมาณหนึ่งโครงการ
อันนี้หนึ่งโครงการ หนึ่งโครงการของงบภัยแล้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ของงบไปเลย ครับซึ่งสำเร็จไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมทำไปแล้วทำไปแล้วยังไม่ถึง
อ่าแต่ไม่สำเร็จ
สิบเปอร์เซ็นต์
ทำไปแล้วไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือนี่คือปัญหา
ใช้เวลา สัญญาแค่สามเดือนนี้ครับต่อสัญญามาเป็นปีเกือบจะเป็นปีแล้ว ครับแต่ว่ายังไม่ทั่วถึง
ต้องมีคนรับผิดชอบนะฮะผมฝากก็ต้องมีคนรับผิดชอบงานนี้
ครับผม ใช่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 
นั่นแหละก็ฝากผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองฝากกระทรวงเกษตรฝากรัฐบาลว่าต้องมีคนรับผิดชอบว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ครับ ครับผมเดี๋ยวพวกเราก็จะต้อง
ไปจุดอื่นต่อ
ไปสรุปไปสรุปแล้วก็ดูว่าเราจะผลักดันเรื่องเหล่านี้ไปไปยัง สภานิติบัญญัติไปยังผู้บริหารประเทศนะครับเรื่องนี้อาจจะถึงมือนายกก็ได้
ครับผมครับผมได้ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ในเร็วๆนี้นะครับ ครับผมครับขอบคุณครับครับผม
ถ่ายถ่าย